ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอ โครงการสร้างสื่อปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้สู่อาชีพทางด้านดนตรีไทยให้กับผู้พิการทางสายตา โน้ตเพลงการบรรเลงจะเข้ เพลงมอญท่าอิฐ โดยคุณครูจิรพลเพชรสม ผู้เชี่ยวชาญด้านดุริยางคศิลป์ไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ก่อนที่เราจะไปร้องโน้ตพร้อมๆกัน เรามาฟังประวัติเพลงกันก่อนนะคะ ประวัติเพลงมอญท่าอิฐ เพลงมอญท่าอิฐนี้เป็นเพลงของไทยแท้ อัตราสองชั้น ดัดแปลงเลียนทำนองมาจากสำเนียงของชาวมอญ เพลงนี้ใช้เปิงมางตีประกอบ จึงเรียกว่าเพลงมอญ ใช้บรรเลงประกอบการแสดง มีความหมายเนื้อร้องมุ่งแทรกจริยศึกษา เป็นเพลงที่มีความหมายว่า แม้มีเงินทองมากมาย ก็สู้มีวิชาความรู้ไม่ได้ มีรูปงดงาม แต่ความรู้ไม่ดี จิตใจไม่โอบอ้อมอารี ไม่มีธรรมะ ก็สวยสู้คนรูปร่างไม่งดงาม แต่นิสัยใจคอดี เป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจไม่ได้
โน้ตเพลง มอญท่าอิฐ บรรทัดที่หนึ่ง
มีลาซอนลาโดซอนลาโดลาซอนมีลา
บรรทัดที่สอง
มีลาซอนมีซอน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 เลมีเลโด
บรรทัดที่สาม
ทีลาทีลาซอนมีซอนลา ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ